ก่อนหน้านี้นะคะน้องๆ map เขามีปัญหานะคะไม่สามารถแจกผมทรงนี้ได้ แต่ตอนนี้เขากลับมาแจกแล้วค่ะเรียบร้อยและ confirm เวลาและวันที่ให้กับน้องๆแล้ว คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าฟาร์มยังไงอะไรเวลาไหนนะคะ ดูตามคลิปนี้ให้จบก็พอนะคะ แล้วน้องๆจะได้ไป ซึ่ง map ที่เขาจะเอามาแจกนั่นก็คือ map เดิมคือ map นี้นั่นเองค่ะ และของฟรีอันนี้นะคะน้องเขาแจกเพียงแค่ 5,000 ชิ้นเท่านั้น และจะมาในเวลาตี 5นะคะ หรือตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะคะ ในวันที่ 3 พฤศจิกาเวลาตี 5เท่านั้นนะคะ ให้รีบเข้ามาเล่นได้เลยสำหรับใครที่ตื่นและอยากได้ทรงผมฟรีอันนี้ ส่วนใครนะคะที่ไม่รู้วิธีการเล่นเนี่ยเดี๋ยวพี่แป้งจะเอาให้น้องๆดู ซึ่งมันเป็นวิธีการเดียวกับครั้งที่แล้วเลยค่ะ ในการที่เราจะได้ของฟรี เราไปดูกันค่ะว่าต้องเล่นยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็น quest เก่าครั้งที่แล้วนะคะน้องๆที่น้องๆเนี่ยจะต้องเก็บทรงผมทั้งหมด 30 อันจำได้ไหมคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปเก็บตามมินิเกมต่างๆนะคะน้องๆซึ่งเดี๋ยวพี่แป้งจะบอก trick ในการที่จะทำให้น้องเก็บได้ไวและมินิเกมอันไหนนะคะที่มีให้น้องๆเก็บได้หลายอันเดี๋ยวเราไปดูกัน ซึ่งใน map ลาวานะคะน้องจะมีทรงผมให้น้องๆเดินเก็บมากที่สุดถึง 5 อันเลยนะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าหากน้องๆเล่นกับคนอื่นเยอะๆเนี่ยจะทำให้เราต้องแย่งกับคนอื่นค่ะหากน้องๆเล่นเซิร์ฟวีนะคะ เข้าคนเดียวก็ได้คนเดียวเลย ซึ่งอีกอันหนึงก็คือปราสาทนะคะน้องๆคืออันนี้ค่ะ ก็จะน้อยกว่าอันเมื่อกี้นิดนึงอาจจะมีแค่ 3 ทรงหรือ 2 ทรงนะคะ ที่จะทำให้เราได้เก็บนะคะน้องๆซึ่งมันจะวิ่งเก็บแบบนี้ตามพี่แป้งเลย อย่างที่บอกมันก็ต้องแย่งกับคนอื่น ซึ่งพอเราเล่นเสร็จแล้วเราจะต้องทำการโหวตค่ะน้องๆซึ่งแนะนำนะคะ ให้โหวตอยู่แค่ 2 อันคือ map ลาวากับปราสาทเท่านั้นนะคะ map อื่นไม่มีทรงผมให้น้องๆเก็บค่ะ หรือมันอาจจะช้า ยิ่งช้าเราจะยิ่งได้ของช้า พอเราได้ของช้าของมันจะหมดก่อนนะคะ แนะนำอันนี้เป็น trick ส่วนตัวของพี่แป้งเพราะทุกครั้งที่พี่แป้งเล่นพี่แป้งใช้เซิร์ฟวีมาตลอด ซึ่งมันไวและมันง่ายมากๆเลยค่ะ ซึ่งพอมันเป็นเซิร์ฟรวมเนี่ยน้องๆ มันก็ต้องแย่งกับคนอื่นใช่ไหมหากน้องๆนะคะเก็บครบแล้วเรียบร้อยน้องๆก็ต้องวิ่งเข้ามาในวงกลและกดเคลมแบบนี้นะคะ ก็จะได้ทรงผมสีม่วงดำไป